เฮ้ย ไอ้ฟ้าไอ้โอมไอ้ไว้
ปลูกไปถูกเวลา
ไอ้แทนมึงหนีกูหมดเลยมึงปล่อยให้กูอยู่คนเดียวนะไอ้เวน
เออถูกแล้ว
ไอ้กูไม่ยอมมันเกิดหรอกกูจะไปหาเพื่อน
นี่เขารอฝนเฉยๆเนี่ยเขารอฝนกันพอฝนลงเขาก็เอากันเลยเนี่ย
ฮะ ก่อนที่กูจะตายกูจะฆ่ามึงให้ได้หรอก โอ้โหโดนกัดอีกแล้ว เว้ยแล้วไง
ดูแล้วก็เปลี่ยน
อืม ไปยังก็ไป อย่า ก่อนที่กูยังไม่โดนกัดกูต้องช่วยเพื่อนได้ อืม
คนเขาก็ปลูกกันแล้วไง แต่ก็มาไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยยายเจ้าว่า
กูยังพูดได้ไง
หวยแล้วเก๋เลย
โอ้ยงั้นกูมีสติปัญญาคนเดียวดิ
เหล็กที่ไปเที่ยว
โอเค
เดิน
อย่างน้อยกูก็ยังมีสติปัญญาอยู่นะ
ฮะ
แต่ว่ากูไปหาเพื่อนเพื่อนคงน่าจะไม่ฆ่ากูหรอก
ไม่เห็นไม่ก็ไปขาย
มั้ง ไปก่อนดีกว่า
หนูหนูจะไปซื้อหมดแล้ว
ใช่ไหมครับ
ละของพี่เดี๋ยวมันก็ซื้อแล้ว
เฮ้ยน้ำมัน ไอ้ไว้นี่หว่า
แถวมันก็ซื้อแล้วข้างหน้าบ้านมัน
ไอ้ไอ้กังมึงเป็นซอมบี้แล้วอย่าอย่าอย่ากูมีสติปัญญาอยู่ ไอ้ไว้
ซื้อสามแสน
โอ้โหเฮ้ยอย่ากัดกูนะเออปากกูมันกัดไม่ได้แต่ว่ามึงจะเข้ามาใกล้กูแล้วกัน ไอ้ไว้เดี๋ยวมึงโดน ก็ได้วะ งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวกูไปตามไอ้
ที่อย่างเดียว
ฟ้ามาก่อนนะเว้ย
ซื้อที่ซื้อนา
โอ้ฟ้าใครวะ กูไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเหรอเพื่อนใหม่ไงไอ้กัง เออเออเออ
หมดแล้ว
โอเค
ตังค์หมดก็ไม่ได้
ไปตามมาเลยเพื่อน
เออมีตังค์เสร็จ
ได้ เอาไปตามฟ้ามาแล้ว อ้าวดีฟ้า โอเคกูปิง กูมาเลยเพื่อนกูมาเลยเพื่อนโอ้ ไอ้ไอ้ซอมบี้ซอมบี้ หยุดฟ้า น้ำมันไอ้กัง
กูจะไปหายืมตังค์กันแล้วตอนเย็นจะเติมกันแล้วเติม
โอเค มึงอย่าทำร้ายเพื่อนนะเว้ย โอเคกูไม่ทำร้ายหรอกกูจะฆ่าพวกซอมบี้
เน็ตหนา
แล้วมึงเห็นไอ้โอมกับไอ้แล้วมึงเห็นไอ้โอมกับ
ตรงก็มัน
เออมึงเห็นแบบหนึ่งเหรอ มึงเห็นไอ้โอมกับไอ้แทนไหม
ฮะ
โอมกับแทนอะ เออเห็นไหม ไม่รู้หายไปไหน ใช่ป่ะ จำเพื่อนได้แค่นี้เหรอ มั้งมั้งมั้ง ก็กูไปตามหาไอ้โอมกับไอ้แทนก่อน
แต่ว่ามันร้อยห้าสิบ
ไปกัน ไป
มันไม่ใช่ ยูทูบ เฟซ
ไอ้เมฆไอ้เมฆไงไอ้เมฆไอ้เมฆจับไอ้เมฆกันนะ โอ้ยจำได้อยู่สมองกูยังไม่โดนแดกเยอะ ดูเสี้ยวเดียว ส่วนพวกที่กูฆ่าไปนั่นเป็นพวกโดน
เกิดอะไรจะทำไม่เป็น
โดนแดกสมองหมดเลยอะ โอเค งั้นไปตามไอโอมไอแทนไอเมฆมันก่อน
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร
โอเคได้
เนี่ยอยู่ที่มันก็เห็นคนที่
ไปไปไปดูไปดูมันเนี่ยเนาะมันใครไอ้กัดกู
เออเห็นหมด
เชียงแม่งเหรอพวกเราเป็นเผ่าพันธุ์ไอ้ใครก็ได้ช่วยด้วย
ก็กูก็ไม่ค่อยได้ดูก็ออกข่าวไฟไหม้ไฟไหม้
แต่กูโดนกัดแล้วสิ
ก็ไม่ได้ดูว่าไฟไหม้
โอ้ยโดนกัดช่างแม่งเหอะ
สามหลัง
มากูมาโดนกัดด้วยดีกว่าอีก
มึงเห็นไหม
เขาจะได้ก่อต่อกรกับมันได้ไง
มึงเห็นไหม
ดุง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 ทำเลยเพื่อนกูเฮ้ย กูยังอยู่ได้กูไม่ได้โดนสมองงูของมันนะ กูสมองเป็นตัวหลัก โอ้ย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  อย่ากัดกู โอ้ย
เออเออ
อย่ากัดกูโอ้ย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 
เอาไว้ถูหวยออก
คุยซะเซอกูเจ็บเลย ใครรอดบ้างวะ เพื่อนรอดไหมใครรอดบ้างในนี้ ไอ้ฟ้าตาย
ไม่สามารถอะไรอ่ะ
ไอ้กังไอ้กังไอ้กัง
ไม่สามารถดูอะไรได้อ่ะเออไอ้
ไอ้เหรอ
ไอ้มันบอกแล้ว
อืมเออเออมีอะไรมี มึงรอดเหรอ
เออมีกระติก
เออกูรอด มึงรอดแล้ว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  แล้วไว้อะกูตาบอด ไว้นอนอยู่นะไว้ ไว้สลบ แล้วฟ้า ฟ้าตายแล้ว ฟ้าตายแล้ว ใช่ใช่ฟ้าตายแล้ว อ้าฮ่าฟ้าตายแล้ว พวกมึงไม่ตายกันหรอกพวกมึงจะไม่กลายเป็นซอมบี้ด้วยเพราะกูมียาอยู่ ฮะ เดี๋ยว ฮะ กูโดนกัดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ มึงชื่ออะไรเนี่ย ผมชื่อเบคอนครับ สนใจมาร่วมทางกับพวกเราไหม ได้ครับ หยุด มารักษากันก่อน ได้ได้ แต่แต่ว่าแกเชื่อคำว่ากูดิ กูแขนขาด กูครบทุกอย่าง มันสมองแทบจะไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ส่วนฟ้าก็ ขาด้วน โอเครักษาให้หมดเลย มามามาไปกันนะ ไอ้กลางมึงจะไปเหรอ เออดีไว้ เดี๋ยว มึงจะไปจริงเหรอมึงดูดิซอมบี้นักกล้ามเต็มเลย ฟ้าว่าจะฟ้าไปเองดีกว่า ไม่ จะไม่ไปเอง
ทำบุญเด็กก่อน
หยุดเมฆ มึงจะไปไม่ได้อะ ทำไม อย่ากูจะไม่มีวันทิ้งมึงใช่ ไว้ก็จะไม่มีวันทิ้ง
น่ะโอ้ยก็นี่
ฟ้าก็ด้วย โอเคงั้นไปเลย เอ้ย ไปไปไปด้วยกันไปไป ใครไปก่อนดีวางแผนก่อน ขั้นแรกนะเปิดหน้าประตูไป เดี๋ยวกูจะพุ่งไปเองนะจัดการสองตัวแล้วพวกมึงสามคนก็ไล่จัดการทีละตัวเลย ใช่ไหม โอเคได้ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ากูมีเครื่องมืออยู่นะ เพราะฉะนั้นเอาเอาเมดิกไว้หลังดีกว่าไหม เออจริงด้วย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลางไปก่อนนะเดี๋ยวประตูประตูบ้านอย่า อย่า อย่า ไอ้ เพื่อโดนกัดสิ่งที่กูจะต้องการทำทุกอย่างเพื่อให้บ้านรอดเออช่วยด้วย เพื่อน ไม่นะเพื่อนไม่ ไปต่อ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  กูรักษาได้ไม่ต้องห่วงไอ้ไว้กูรู้ว่ามึงกูรู้ว่ามึงรักไอ้กังแค่ไหน เดี๋ยวกูไปอีกคนนึงเออกูยังรอดวายวายเออไปชั้นบน เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มา เดี๋ยวฟ้าไปเอง เฮ้ยเฮ้ยหลายตัวเลยอะ โอ้โหกูรอดกูรอดยังไง กูเป็นซอมบี้ไม่ได้ โอ้ได้จากการทั้งหมดฟ้าไม่ต้องมายุ่งฟ้าเดี๋ยวไว้ทำเองเลย เออ งั้นเมดิกต้องเก็บกวาดอย่างนั้นเนี่ย ก็ได้วะ ฟ้ามาช่วยหน่อย โอเค เดี๋ยวฟ้าช่วยเอง โอ้ยฟ้าเจ็บ โอเคงั้นช่วยตัวเองก็ได้วะ ว่าแต่ไอเบคอนอยู่ไหน ปล่อยมันไปเถอะ มันไปแล้ว มันทิ้งมันไปไหนไม่คิดว่าพวกเราน่าจะไม่รอด บ้านก็โดนทำลายหมดแล้วเพราะกูเก็บกวาดสักเกลี้ยงเลย แต่เริ่มหิวแล้วสิ เจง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  อืม ทำมาจริงแล้วก็มา ไปกันโลด ไปหาเสบียงกัน เฮ้ยนั่นมันโกดังนี่หว่า ร้านห้างสรรพสินค้านี่หว่า มึงยังจะไปอีกเหรอแค่นี้พวกเราก็เกือบตายแล้วล่ะไม่ได้กู อืม เดี๋ยวนะ ถ้าข้างหน้ามันมีพวก คนที่เหลือรอดอยู่นี่หว่า ใครอะ เพื่อนเรา เพื่อนพวกเรา เย้เพื่อนพวกเราเย้เย้เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวมันจบไวเกินไป